หนูก็ สามีก็ปวดหลังหนูก็ปวดหลังช่วยไม่ได้สามีอยู่ของหนักมาได้แล้ว
เหรอ
ไปหอดก็ต้องหาซางมาลงให้
ถอยออกไป
เอาไปหอดอีกที
โอ้ต้องใช้ไม้เด้อ
จะไปปลูกให้มันตายก็เพราะ
ใช้ไม้
หนีไก่มาแล้ว
มุกดาหาร
มุกดาหาร หลบมาทางนี้อีกค่ะ อะโวคาโด
แต่หาเชือกมามัดลังพวกนี้ไว้เนี่ย
ถ้าคุณ
อย่างสวย
เอามีดไปด้วย
<laughs> สายใหญ่เลยสวยเลย
ค่ะกะจะเอาไปปลูกแล้วกินเลย เป็นคนใจห่อนจักหน่อยนึง
ออกดอกตลอด
ค่ะ
เลือกไม่ผิด
สายใหญ่กับ
อาจารย์ต้น
ในบ้านฝรั่งนะอยู่เมืองนอกนะเขาเอาต้นใหญ่ไป ขึ้นมาคุณนายฝรั่ง
อืม ค่ะ
นี่ก็ขอบคุณน้องจากจากนะครับ มาเอาที่สวนเลยนะครับนะ มีปีเตอร์สันเนาะแล้วก็ น้ำเมล็ด
เป็นสารไม้เมล็ด
สี่ต้น กระเดากระเดามัน กิมจูห้าต้น
และ
กิมจู
กิมจูต้องนอนกันนะหนูนอนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เออ
ไอ้มัดยังไงเนี่ยมันนะ
โยงขึ้นแล้วก็เอาเห็ดนะนะ